จาก Facebook หมอเขียวแฟนคลับ เจริญธรรมสำนึกดีชาวแพทย์วิถีธรรมทุกท่าน ติดตามทุกวันค่ะจากคลองสามวากรุงเทพค่ะ ต่อไปคุณหมอครับมียารักษาไตหรือเปล่าครับ ยา9เม็ดนะรักษาไตนะไปศึกษาได้เลยยา9เม็ดนะของแพทย์วิถีธรรมนะเข้าไปศึกษาได้เลยมีนะ มียารักษาไตอยู่ นะยา9เม็ดนั่นแหละนะถ้าทำดีก็จบเลยถ้าบางทีต้องใช้คู่กับแผนปัจจุบันก็ใช้คู่กันไป บางอย่างเราก็ใช้แพทย์วิถีธรรมอย่างเดียวก็หายจากโรคได้แข็งแรงได้แต่บางอย่างก็ใช้คู่กันไปก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะอ้าวมียา9เม็ดของเรานะ ท่านต่อไปชอบดูชอบฟังค่ะที่อาจารย์พูดว่าทำไม่ดีอะไรนะอ๋อทำดี ทำดีไม่มีถือสาไปเรื่อยๆสาธุในธรรมค่ะ ใช่ถูกต้อง ถ้าทำได้เนี่ยหายทุกข์เลยทำดีไม่มีถือสาไปเรื่อยๆ ทุกอย่างจะดีที่สุด นะ สัญญาณชัดจากขอนแก่นปทุมธานีสวิตเซอร์แลนด์นะ ตอนนี้ขออนุญาตแชร์ค่ะเอาเลยแชร์ได้เลย นะ เคยดูหนังพระพุทธเจ้า มหาศาสดาเอกของโลกมาแล้ว แต่เมื่องาน ได้ไปดูอีกครั้งหนึ่ง มาดูรอบสองนี้ได้ฟังคำสอนในหนังแล้วมีความเข้าใจลึกซึ้งมากกว่าเดิม โดยเฉพาะการให้อภัยตัวเองผู้อื่นแล้วให้สังวรศีล ให้มีสมาธิและใช้ปัญญาในการเดินทางเส้นนี้โดยต้องมี สัมมาสติ จึงจะเกิดพุทธะได้ ใช้หลักธรรมคำสอนและลงมือปฏิบัติตามคำสอนจนเป็นพระสงฆ์ จนเป็นพระสงฆ์เจ้าข้าสาธุข้าอ้าวถูกต้อง นะภาคเพียรเลยถ้าเราได้ฟังธรรมะได้ปฏิบัติตรงแล้วเราดูหนังเราจะเข้าใจในภาษาในหัวข้อ นะ กิเลสคือไส้ศึกค่ะเหมือนที่อาจารย์พูดไว้ค่ะใช่ถูกต้อง ดีนะจัดการเลยนะตั้งศีลมาปราบเลย นะ ต่อไปกราบสวัสดีค่ะอาจารย์ติดตามอาจารย์อยู่เรื่อยไปค่ะถ้ามีโอกาสจะไปเข้าค่ายด้วยค่ะอ้าวตกลงนะติดตามข้อมูลไปเรื่อยๆถึงเวลาก็จะได้เปิดค่ายนะเมื่อถึงเวลาอันควรนะ อ้าวนะ ตอนนี้ก็ นะท่านใดจะ แสดงความคิดเห็นอะไรๆก็เชิญนะที่อยู่ในนี้อ้าวเชิญ ทางไหนทางกุ้งอ้าว คนละประมาณ3 นาที นะเดี๋ยวอาจารย์ขอเวลาปรับสมดุลหน่อยนะ มาตาลีมาเตือนแล้ว <laughs> ก็พูดไปเลยนะถ้าได้ไหมพูดไปเลย
กราบคารวะ กราบคารวะอาจารย์ค่ะ
ดังไหม ไม่ดัง
เปิดหรือยัง
ทดสอบ ทดสอบ
เบอร์สี่ไม่ดัง เบอร์สี่ ยังไม่เปิด
กราบครับ
ยัง
ทดสอบ
อ่า เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หาย
กราบพระอาจารย์ค่ะเจริญธรรมหมู่กลุ่มทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาขอแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะที่อาจารย์บอกว่าการที่เราจะปฏิบัติอะไรให้เราเกิดแรงศรัทธาก่อนนะคะแต่ของอาจารย์บอกว่าการที่จะเกิดแรงศรัทธานั้นต้องควบคู่ไปกับปัญญาด้วย
ทดสอบไหม test ไหม อันนี้ จะทำสื่อ
แต่ก่อนที่จะมาเจออาจารย์หรือมาเจอสัตบุรุษนะคะ เราสำหรับตัวของเองมีแนวทางที่ปฏิบัติธรรมที่มีแรงศรัทธาอย่างเดียวก็คือเรามีความศรัทธา ในครูบาอาจารย์ที่เราไปปฏิบัติธรรมนะคะ เริ่มแต่เราเริ่มทำสมาธิง่ายๆแล้วก็เพิ่มความยากไปเรื่อยๆอย่างเช่นนั่งสมาธิ
ไม่ดัง ดังไหม เดี๋ยวไปดู
ชั่วโมงหนึ่งหรือว่า12ชั่วโมงโดยนั่งตากยุงหรือว่านั่งในถ้ำ หรือว่านั่งในป่าตัวเองก็
เปิดนี่ด้วยค่ะไมค์ลอยทั้งสองอัน ฮัลโหล อ๋อ
ปฏิบัติมาแล้วนะคะแม้กระทั่งขั้นสูงขึ้น พิจารณาศพนั่งป่าช้าแต่สิ่งที่ตัวเองได้
ถ้าฝั่งชายอยู่ฝั่งนี้
ในตอนนั้นก็คือ มีความรู้สึกว่า
เอา ดังแล้วเหรอคะ
เราได้แค่ความสงบทางจิตใจแต่เรายังไม่พ้นทุกข์นะคะ แต่พอมาศึกษาคำสอนของอาจารย์แล้วก็ สัจธรรมที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ เราก็เหมือนว่าได้ตื่นรู้ขึ้นมาว่าการที่เราจะศรัทธาสิ่งใดถ้าเราประกอบด้วยปัญญา แล้วสิ่งที่เราปฏิบัตินั้น นำไปสู่ความถูกต้องถูกควรสิ่งที่เราได้ก็คือเราสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้จริงนะคะขั้นพื้นฐานอาจารย์ พาเราให้กินอาหารรสจืดสิ่งที่เราได้ก็คือสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วอาจารย์บอกว่าให้เราตั้งศีลเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นสิ่งที่ได้ก็คือเรามีการพิจารณาในทุกข์ที่เราได้รับพอเราพิจารณาได้แล้วทำให้เราเกิด การพ้นทุกข์จิตใจเราผาสุกยิ่งขึ้นจะเห็นได้ว่าการที่เราเกิดการศรัทธาแล้วก็บวกกับปัญญา ทำให้ เราสามารถไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ก็คือนะคะ เราไม่มีความทุกข์เรามีแต่ความผาสุกค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาธุ ท่านใดจะพูดไหม เชิญ ป้อมก็ได้ ก็ถูกนะจริงๆถ้าปฏิบัติถูกตรงเนี่ยเป็นมรรคมีองค์8ในมหาจัตตารีสกสูตรพระพุทธเจ้าตรัสถึง สมาธิพุทธ มรรคมีองค์8ต้องมีการคิดพูดทำ สมาสังกัปปะคิดสมาวาจาพูดสมากัมมันตะทำสมาอาชีวะประกอบอาชีพก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้น ในขณะที่ มีการคิดพูดทำเนี่ย นะ ก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง นะว่าจะล้างกิเลสอย่างไร ตั้งศีลปฏิบัติด้วยปัญญาทำอย่างตั้งมั่นอย่างไร นะมีความเพียรมีสติในการอ่านกิเลสแล้วก็มีปัญญาในการกำจัดกิเลส นะก็เข้าใจให้มันถูกต้องจน ทำอย่างตั้งมั่นจนสั่งสมเป็นสัมมาสมาธิ เพราะงั้นสัมมาสมาธิก็คือการปฏิบัติมรรคทั้ง7องค์อย่างตั้งมั่น ที่เป็นมรรค พอชนะกิเลสได้ก็เป็นผลพ้นทุกข์นะก็เป็นอย่างนี้ แต่ในขณะที่การไปนั่งสมาธิเดินจงกรมต่างๆก็เป็น นะอันนั้นเป็นการ ก็ไม่มีการคิดพูดทำมันก็เป็นการ ดับ นะเป็นการดับเป็นการหยุด นะสรุปแล้วมันก็คือการพักนั่นแหละ จะพักแบบไหนเท่าเองจะพักแบบนั่งสมาธิเดินจงกรมหรือนอนพักหรือผ่อนคลายแง่นั้นเชิงนี้หรือทำการงานเพลินๆก็คือการพัก ก็ไม่ได้พาพ้นทุกข์แต่ก็ได้พัก นะมันก็ได้พักจิตอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เอากำลังที่เราได้พักจิตนี่แหละถ้าเราทำพอเหมาะพอดีก็เอากำลังที่พักจิตนี้ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นเอากำลังที่พักจิตนี่แหละมาปฏิบัติมรรคมีองค์8ทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ ชีวิตจึงจะพ้นทุกข์ได้ นะนี่ก็ปฏิบัติให้ถูกตรง ก็จะพ้นทุกข์ได้ อ้าวเชิญ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ เชิญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ก็ตั้งแต่เช้าที่ได้ฟังธรรมอาจารย์นะคะ ที่เป็นธรรมะเพชรจากใจเพชรตั้งแต่เช้านะคะ ก็จะขออนุญาต อ่านทวนซ้ำนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่ ธรรมะที่อาจารย์ให้ไว้ค่ะ คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ พี่น้องหลายท่านที่ไม่มีโอกาสได้ฟังนะคะ ก็เห็นคุณค่าประโยชน์ แล้วก็ผนวกกับที่เมื่อกี้อาจารย์อธิบายเพิ่มนะคะ ก็จะจับผสมเข้าไปเลยนะคะ ธรรมะเพชรจากใจเพชร เช้าวันที่ 19 มิถุนายน 2563 ณ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ โดยอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน อย่าปล่อยเวลาของชีวิตให้สูญเปล่า จงรีบคว้า รีบบำเพ็ญ รีบใช้เวลาแต่ละวินาทีของชีวิต ให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่น นี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าประโยชน์แท้ที่สุด ไม่มีอะไรมีคุณค่าประโยชน์กว่านี้ คนฉลาดย่อมไม่ปล่อยเวลาของชีวิตให้สูญเปล่าไป คนฉลาดย่อมไม่ทิ้งโอกาสในการบำเพ็ญสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นประโยชน์แท้ต่อตนเองและผู้อื่นเพราะนั่นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดต่อตนเองและผู้อื่น และถ้าทิ้งโอกาสนั้นไปแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองมีโอกาสแล้ว ทิ้งโอกาสนั้นไป มันจะเป็นผลตรงกันข้ามคือเสียโอกาสที่จะเกิดประโยชน์ขึ้นก็คือความเป็นโทษของชีวิตคือกิเลสของโลกก็เพิ่มขึ้นโตขึ้นเหนี่ยวนำสืบเนื่องสืบเนื่องไปเรื่อยๆกำจัดกิเลสโทษก็หมดไปเรื่อยๆเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นแม้ลดกิเลสได้เพียงนิดเดียวก็มีพลังมหาศาลที่เหนี่ยวนำให้ลดความทุกข์ทรมานทั้งหมดทั้งมวลในโลกได้เพราะฉะนั้นเมื่อชีวิตมีโอกาสที่จะบำเพ็ญในสิ่งที่เป็นประโยชน์แท้ต่อตนเองและผู้อื่นอย่าปล่อยโอกาสนั้นให้ล่วงเลยไปให้หมดไป จงรีบคว้ารีบบำเพ็ญรีบใช้เวลาแต่ละวินาทีของชีวิต ให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่นนี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าประโยชน์แท้ที่สุด ไม่มีอะไรมีคุณค่าประโยชน์กว่านี้ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้ท่านทำอะไรอยู่สาวกทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดชีวิตเราจึงจะมีความผาสุกอย่างแท้จริงได้อย่างรวดเร็วที่สุดนั่นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าส่งเสริมสนับสนุนเป็นของจริงที่ประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้ายังตรัสว่า พระพุทธเจ้ายังตรัสว่าธรรมใดวินัยใดเป็นไปด้วยความเนิ่นช้าธรรมวินัยนั้นไม่ใช่ของเราตถาคต เนิ่นช้าคือประมาทคือไม่เพิ่มอริยศีลไม่เนิ่นช้าคือไม่ประมาทคือเพิ่มอริยศีลต้องมีปัญญามากพอและมีหิริโอตัปปะที่มากพอจึงจะเห็นทุกโทษของกิเลสแม้น้อยก็เหม็นมากได้ทุกโทษน้ำหนักของกิเลสมี3ระดับคือ1ทุกโทษหนักคือมีกิเลสน้อยคือกิเลสชั้นละเอียดคืออรูปภพเหมือนจะมีเหมือนจะไม่มี2ทุกโทษหนักมากมีกิเลสมากมากคือกิเลสชั้นปานกลางไม่เสพทางกายทางวาจาแล้วแต่ใจยังอยากอยู่ยังมีการละเมิดทางใจอยู่เรียกว่ารูปภพ 3ทุก
นี่ก็ที่สองนี่ว่าอะไรมีวิบากหนักมาก
มีวิบากหนักมากนะคะ
แต่ว่านะนี่เพราะว่า อรูปภพนี่มีวิบากหนัก นะรูปภพนี่มีวิบากหนักมากนะมีวิบากหนักมาก หรือมีวิบากหนักหนักมาก นะ ส่วน กามภพเนี่ยมีวิบากหนักที่สุด นั่น
ขอบคุณค่ะ อันที่สามนะคะ ทุกโทษหนักที่สุดคือมีกิเลสมากที่สุดคือกิเลสหยาบเสพครบทั้งทางกายวาจาใจเรียกว่ากามภพ การที่จะมีญาณปัญญารู้ต้องมีอริยทรัพย์7คือต้องได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมเกิดศรัทธาเชื่อตามตั้งศีลปฏิบัติตามลดละเลิกสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยกิเลสใหญ่กลางละเอียดมีปัญญาจับอาการของกิเลสจับได้ว่ามันจะนำทุกข์มาให้พิจารณาไตรลักษณ์เป็นทุกข์ไม่เที่ยงไม่มีตัวตนเก็บไม่ได้พิจารณาซ้ำๆๆๆจนกิเลสตายมีปัญญาแน่ชัดว่ากำจัดกิเลสคือกำจัดทุกข์ทั้งมวลกำจัดกิเลสไปได้แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องเรื่องราวต่างๆก็จะเบาลงเรื่องดีจะเพิ่มขึ้น เก็บเอาไว้นานก็จะทุกข์นานเหมือนไฟไหม้หัว ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าต้องพ้นทุกข์เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้และเป็นประโยชน์มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ณเวลานั้น การเนิ่นช้าในการกำจัดทุกข์เป็นความรวดเร็วในการเพิ่มมารเพิ่มทุกข์อย่างไรก็ตาม คนเราทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้จึงมีวิบากมากจึงแทงตลอดธรรมทั้งปวงในคราวเดียวเป็นไปไม่ได้จึงต้องตั้งศีลมาปฏิบัติทีละเรื่องทีละส่วนตัดเป็นส่วนๆไปแล้วปฏิบัติต่อด้วยปัญญาอย่างรู้เพียรรู้พัก ขอให้พี่น้องอย่าเนิ่นช้าในการกำจัดทุกข์ทุกท่านสาธุ อาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกาจน 19 มิถุนายน 2563 พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำเชียงใหม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เมื่ อกี้บอกเรื่องราวต่างๆนะที่จะลดลงนะมันคำอยู่ในนั้นเรื่องร้ายต่างๆเรื่องร้ายไม่ใช่เรื่องราว
เหตุการณ์ร้ายต่างๆเรื่องร้ายนะคะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เรื่องราวมันอยู่เหมือนเก่านี่แหละมันก็มีมา <laughs> เรื่องราวมันเท่าที่มันมีเรื่องร้ายจะลดลง
เรื่องร้ายต่างๆจะเบาลงนะคะเรื่องดีจะเพิ่มขึ้นค่ะ
โอเค
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุตามนั้นอ้าวใครจะใช้อ้าว เขียวชื่อเหมือนกันเลย พี่เขียว
คารวะกับคารวะอาจารย์ค่ะแล้วก็เจริญธรรมหมู่กลุ่มค่ะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมคือต้องเป็นไปตามลำดับเช่นละอบายมุขก่อนถึงละกามแล้วก็อัตตาแล้วโลกธรรมเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดเรื่องนันทนสูตรที่เป็นนันทิคือความเพลิดเพลินกับมัทะซึ่งเป็นกิเลสอุปกิเลส16ข้อที่อยู่ในข้อที่15ซึ่งแปลว่ามัวเมาลุ่มหลงละเริงกับตัวอัจฉทะที่แปลว่าอร่อยอร่อย เขียวก็อยากทราบว่าตัวไหนที่มันมีเลเวลที่มันหนักที่สุดที่ต้องละก่อนนะคะ
ก็จริงๆมันก็เนื้อหาเหมือนกันนั่นแหละ ตั้งเขาเรียกชื่อกันไป แต่ที่จริงก็สุขปลอมเหมือนกันนั่นแหละโลกิยสุขสุขลิกะเหมือนกันตัวที่เราจะต้องลดก่อนก็คือตัวที่เรารู้โทษมากที่สุดก่อน ตัวที่เรามีปัญญารู้ว่าเขาเป็นโทษมากที่สุดอะ ตัวที่เราติดน้อยที่สุด เรานี่แหละไม่ใช่คนอื่นติดไม่เหมือนกัน อย่า <laughs> ไปบอกให้คนอื่นต้องเหมือนเรานะ บางคนเนี่ย ติดเหล้าน้อยก็ต้องเลิกเหล้าก่อน ติดกาแฟน้อยก็ต้องติดเลิกกาแฟก่อน บางคนเนี่ยนะเขาติดกาแฟมากเขาติดเหล้าน้อยเขาก็ต้องเลิกเหล้าก่อนแล้วก็มาเลิกกาแฟทีหลัง เขาจะไปเลิกกาแฟก่อนมันก็ไม่ไหวเขาก็เลิกเหล้าก่อน ติดเหล้าน้อยก็ยังเลิกไม่ได้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ บางคนนะ เลิกกาแฟได้นะเขาไม่ติดกาแฟ ใช่ไหม เขาไม่ติดกาแฟเขาก็เลิกกาแฟก่อนแต่เขาติดเหล้า <laughs> เขายังกินเหล้าอยู่ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ คือความสรุปแล้วการติดของคนมันไม่เหมือนกัน การติดของคนมันไม่เหมือนกันสรุปแล้วใครติดอะไรน้อยให้เลิกตอนนั้นก่อนถ้ารู้ว่าสิ่งนั้นเป็นโทษเป็นภัย ด้านวัตถุมันเป็นโทษเป็นภัยแล้วเราติดน้อยให้เลิกตัวที่เราติดน้อยก่อนมันจึงจะเลิกได้ ตัวไหนที่เราติดน้อยเราจะหลงมันน้อยเราจะหลงว่ามันเป็นประโยชน์น้อย นะแต่ถ้าเราติดมากเราจะหลงว่ามันเป็นประโยชน์มากเราจะหลงว่ามันสุขมาก มันจะเลิกยาก ตัวไหนติดน้อยเลิกตัวนั้นก่อนตัวไหนติดมากเลิกทีหลังเหมือนกับดีเนี่ยดีนี่ติดมากที่สุดเลยต้องเลิกทีหลังเลย ต้องเลิกทีหลังเลย <laughs> นะหยุดชั่วแล้วก็ไปทำดีให้มันมีความสุขไปเลย นะเดี๋ยวมันก็ทุกข์เองแหละ นะเดี๋ยวมันติดดีมากๆดีไม่เกิดเดี๋ยวมันก็ทุกข์เองไม่ค่อยไปเลิกกันตอนนั้นแหละนะ <laughs> นะจะไปเลิกดีก่อนมันไม่ได้หรอก <laughs> ดีเป็นสิ่งที่ดีอย่าเพิ่งไปเลิกก่อนนะจะเพิ่งไปวางดีก่อนเลิกชั่วก่อน แล้วก็ทำดีติดดีเข้าไปแล้วทุกข์พอดีค่อยมา วางดีทีนี้นะ นะทุกข์พอดีก็มาวางดีขนาดดีนี่เราจะต้องวางดีที่มันเล็กๆน้อยๆก่อนดีที่มันคือพยายาม ทำเต็มที่แล้วมันเป็นไปไม่ได้นี่เราก็วางดีที่ มีความสำคัญน้อยก่อน วางดีที่มีความสำคัญน้อยไปอาศัยดีที่มีความสำคัญมาก พอเราเก่งขึ้นเราวางดีนี้ได้แล้วมันจะมีเหตุการณ์บีบคอเราเองทีนี้ บีบคอให้เราวางดีที่มีความสำคัญมาก เราก็อยากให้ดีนั่นเกิดนั่นแหละแต่มันเกิดไม่ได้เนี่ยเราจึงต้องฝึกวางให้ได้ มันก็เป็นไปตามลำดับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนี่ ชั่วเนี่ยเราก็ต้องวางชั่วที่มันชั่วมาก มันติดน้อย ถ้าเรารู้ว่ามันชั่วมากเราจะติดน้อยมันเป็นธรรมดามันจะติดน้อยมันจะคลาย อะไรที่มันชั่วมากทุกข์มากเนี่ย มันจะคลาย นะเพราะว่ามันรู้ว่าชั่วมากทุกข์มากเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีกำลัง นะมันจะไปลดกำลังของกิเลสลง เพราะฉะนั้นต้องอะไรที่เรารู้ว่ามันชั่วมาก มันทุกข์มากมันชั่วมากให้เลิกให้ลดละเลิกตัวนั้นก่อนเลิกก่อน นะตัวอื่นก็ลดละเอาตามสมควร นะพอเราลดละเลิกได้แล้วเนี่ยไอ้ตัวที่ชั่วน้อยกว่านั้นตัวที่มันร้ายน้อยกว่านั้นเนี่ยเราจะติดแรงขึ้น เพราะมันภัยไม่มากไงเราจะติดแรงขึ้น พอเราติดแรงขึ้นเนี่ยนั่นแหละพอเราล้างตัวที่ติดน้อยได้แล้วเราก็จะมีปัญญา เราจะมีกำลังเราจะมีปัญญาว่าทำยังไงก็ใช้รูปรอยเดียวกันนะไปสู้ตัวที่มันสู้ยาก คือทำจากเล็กไปใหญ่ทำเขาเรียกว่าทำจากเล็กไปใหญ่ทำจากง่ายไปยาก ทำจากง่ายไปยากเหมือนทำข้อสอบทำจากง่ายไปยาก ถ้าทำจากยากไปง่ายมันไม่ได้ก็ขนาดง่ายยังทำไม่ได้แล้วยากมันจะทำได้หรือ การล้างกิเลสมันยากที่สุดอะเพราะยังต้องจากง่ายไปยากต้องให้เข้าใจให้ชัด นะ ไม่เชื่อก็ลองทำดูสิไปทำอันยากๆก่อนสินะ ลูกอะไรล่ะญาติที่เรารักเสียชีวิตอย่างเงี้ยลองทำซิไม่ให้เสียใจลองทำซิ กับเลิกเหล้าเลิกกาแฟแล้วไม่ให้เสียใจเนี่ย นะอะไรมันจะง่ายกว่าล่ะ <laughs> มันก็เลิกเหล้าเลิกกาแฟไม่กินเหล้าไม่กินกาแฟแต่ญาติยังอยู่มันก็ยังดีใช่ไหมมันก็ยัง ชั่วกว่าใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นทำความเข้าใจให้ดี อ้าวสาธุอ้าวเชิญ
กราบคารวะท่านอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ อาจารย์คะขอ คำว่า อัศมิมานะ มานะมันคือยึดดียึดดีที่มัน ในดีตัวนั้นที่เราทำเหมือนที่ว่ามันอัตตาก่อนใช่ไหมคะพอเห็นอัตตาแล้วมานะแล้วอัศมิตัวนี้มันคือออ่าง แม่นอากาศสอเสือน่ะมันไม่ใช่มันไม่ทราบว่ายึดดีในอัตตาตัวตน
อัสมิเนี่ยเป็นตัวปักมั่นเป็นตัว มันแรงอ่ะมันแรงอ่ะอัสมิเป็นตัวแรง อัสมิมานะเป็นตัวยึดที่แน่นเหนียวแรงลึกมันเป็นตัวกำลังที่มากนะอัสมิมันยึดแรง คำว่าอัสมิมานะคือตัวยึดที่มันแรง อ้าวสาธุ อ้าวใครพูดเบาเชิญ
ขอโอกาสครับ ก็กราบครับอาจารย์ครับ ก็เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็นั่งฟังผมประทับใจกายคตาสติเนาะ กายคตาสติผมก็แยกกายคตา ผมนึกคำว่ากตะกตา กติกตังกโตพวกนี้มีรากศัพท์เดียวกันนี่คือสภาวะของการจรไปของจิต ที่เป็นกายว่ากายไหนเป็นกายของกิเลสซึ่งเรามีสติไปรู้ตัวกายนี้แหละเราเห็นโทษเห็นภัยของกายที่มันเป็นกิเลส ซึ่งอาจารย์ก็อธิบายผมก็เลยนึกถึงอินทรียภาวนาสูตรซึ่งอาจารย์ได้อธิบายว่าตัวมีสติไปรู้อาการชอบชังนั่นแหละและเห็นโทษของชอบชังเห็นประโยชน์ที่มันไม่มีชอบชังนี่คือจิตที่เราจะรู้ว่าสภาวะที่ออกมาเนื่องด้วยหนึ่งจิตจิตเป็นยังไงเมื่อกระทบปัสสะออกมาด้านร่างกายเหตุการณ์ก็คือเรื่องราวแม้แต่ในความฝันก็ตรวจสอบได้เนี่ยเป็นสภาวะที่แต่ละคนมาได้เชื่อมร้อยได้มาเรียนรู้กันแต่สิ่งที่อาจารย์สำทับไปคือเรื่องศีลศรัทธากับปัญญาแล้วก็เป็นของอริยทรัพย์เจ็ดก็คือขึ้นต้นด้วยศรัทธาศีลและมีอิริโอตปะสุตะชาคปัญญามาจบที่ปัญญาดังนั้นสิ่งเหล่านี้ศีลมากเท่าไหร่จะมีปัญญามากเท่านั้นและกายคตาสติที่เป็นองค์ประกอบที่มีประโยชน์มากนี้จะมีประโยชน์มากเป็นองค์ประกอบมากที่จะมีผลมากที่สุดคือในหมู่มวลคนมีศีล ก็คือหมู่มิตรดีสหายดีแต่ถ้ามีองค์ประกอบที่มันยังมาในหมู่มิตรดีสหายดีไม่ได้ก็ปฏิบัติศีลที่เกิดปัญญาเรียนรู้กายคตาคติเท่าที่เราทำได้ดังนั้นองค์ประกอบที่จะมีปัญญามากผมก็ได้เห็นจริงๆเลยว่าเรามาอยู่กับหมู่มิตรดีมีสัตบุรุษพาธรรมเราจะมีปัญญาเรียนรู้องค์ประกอบเหตุปัจจัยกระทบอะไรและเป็นผลอย่างไรจนกระจัดเห็นความต่าง ในจิตวิญญาณระหว่างมีกับไม่มีมันต่างกันมากดังนั้นอาจารย์เปรียบเทียบวันนี้เรื่องภพสามก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผม ได้เรื่องราวของสูตรภวะสูตรขึ้นมาเพิ่มนะครับว่าแยกภพสามแล้วก็ท่านบอกว่าควรศึกษาในอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาเขาย้ำในทางที่เราจะละ ตัวภพสามนี้ได้แล้วก็จะเกิดผลเป็นตัวยืนยันเป็นทั้งมั่นเป็นสภาวะของเราซึ่งตรวจสอบได้เองนี่คือการพึ่งตนมีเขาเรียกว่าอัตอิอัตโนนาโถก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์นำพาทำในแต่ละวันทั้งนามธรรมและรูปธรรมเห็นชัดและรู้สึกว่าเข้าใจง่ายวันนี้ผมชอบใจ ทำกายคตาคติเนี่ยรู้สึกว่าสนุกฟังแล้วยิ่งชัดในการสอดร้อยพระไตรปิฎกเล่มต่างๆมาเชื่อมโยงทั้งเรื่องของกายคือจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้เราก็ได้แยกชัดนะว่ามันต้องมีภายนอกและภายในที่เกี่ยวข้องกันแต่เราก็แยกตั้งเป็นธาตุทั้งเรื่องของธาตุทั้งภายนอกและภายในเหตุการณ์ก็เหมือนกันกระทบเหตุการณ์อย่างไรและใจเป็นยังไงกระทบปัสสะต่างๆและใจเป็นยังไงตรวจใจบ่อยๆพ่อครูยังพูดคำนี้นะผมฟังธรรมะตอนเช้าตอนขับแบคโฮพ่อครูว่ากระทบอะไรก็ตรวจใจแล้วก็มีสติรู้เนี่ยรู้ความต่างรู้ว่ามันคิดยังไงและเป็นผลยังไงตรงกับอาจารย์พูดทุกอย่างดังนั้นผมว่าพี่น้องก็จะมีสภาวะรองรับของแต่ละท่านก็จะเป็นตัวตรวจสอบได้ชัดว่าทางที่เราเดินไปก็คือทางนี้นี่แหละที่มันจะหมด ทุกข์ไปตามลำดับ แล้วก็ช่วยคนอื่นได้เท่าที่เราจะช่วยได้ ก็รู้สึกประทับใจในธรรมะที่อาจารย์ได้นำมาขยายความ แล้วก็พาพวกเราได้ภาคเพียรฝึกฝนปฏิบัติครับ ก็ต้องกราบขอบคุณอาจารย์ที่เป็นแบบอย่างและนำพาให้ทุกวันเลยนะ ผมว่าตั้งแต่อาจารย์ตื่นมาอยู่กับอาจารย์จนไม่ว่าอะไรทุกอย่างคือธรรมะที่อาจารย์ได้สอนให้เราได้เรียนรู้ตลอด แล้วก็ที่เติมเต็มให้กับพี่น้อง พี่น้องก็มาเติมเต็มให้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็กราบขอบคุณอาจารย์ครับ แล้วก็อนุโมทนาทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
สาธุ อ้าวนะตอนนี้ รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้พบกันใหม่ โอกาสต่อไปเจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน
เบาแก้ไข นั่นแก้ปัญหาสุขภาพคนไทย ด้วยศาสตร์หลากหลายประยุกต์เข้าใช้ได้ผล พระไตรปิฎกที่ยกมาพาใช้ บอกคนไทยลดทุกข์ได้ไม่แปรผัน ลดโรคภัยร้ายลดรายจ่ายพลัน ร่วมด้วยช่วยกันสร้างแดนบุญด้วยคุณความดี